หนูักษ์หนูกษ์เบ่งเด้อพี่น้องเด้อคุณอะได้มาแล้วทุกคนปี้เข้า้มส่วนสัตว์มินิซูเออแปลกเนาะมีส่วนสัตว์อยู่ตัวเมืองจะพาเข้าไปชมข้างในปีหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะ พอเข้ามาหอดหน้าประตูนี่ก็จะเห็นสัตว์โอ้แปลกแต่ย่านไหนเนาะหนูกกระจอกเทพตัวนี้นะโอ้ตึงฮัลโหลหนูกกระจอกเทพโอ้แล้วก็มีงัวงัวป่าบ่ก็คือคล้ายๆคือกับงัวบ้านอะไรเนาะมึงอง่างนึ่ก็คืองัวป่าโอ้อันนี้นกกระจอกเทพเนี่ยไปใกล้ันย่านมันซับหัวโอ้โอ้ ออโอ๋หลายเลยเนาะขี้ได้นะนี่ห้ามให้อาหารสัตว์ทุกชนิดขอบใจเอ,อ่อพิ่นให้เบิง่งให้สมใจสิ่งน่ะกลับๆมันบ่ชห้องเนาะต่อมาก็มีอย่างมา้าเอ,อ่อมีส่วนมา้าเฮ้ยมันม่นม้าเล้ลา ตัวลานะตัวลาลวนี่ยนี่ดองขี้ดองขี้ก็เป็นลาเลยเนาะอืออ้าวพี่น้องมืองินพามาเทียวสมส่วนสัตว์พี่น้ยกลางตัวเมืองมีอันมินิซูอยู่บ้านปากทางเด้อพี่น้องมาทางปากทางมาทางตุนุนสิออกไปอ่าสีออกไปเนี่ยก็คี่รถเมลสายเหนือนะ มาเห็นอยู่เบื้องขวบมือมีปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหลังปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหลังข้างหลังปั๊มน้ำมันมีส่วนสัตว์อันนี้เด้อันนี้สัตว์ยังกวงดาวเอออันนี้พี่นอ้องกวงดาวนะเป็นยังไงซเนาะนี่กวงดาวกวงดาวเอ,อมีขขาวสองอ่านกี่เด้ยังโตมันจะเป็นเออ สีแดงแล้วก็เป็นเม็ดขาวๆนเม็ดขาวเป็นจุดเป็นจุดเขื่อนกวางดาวต่อมามีอย่างอีกถ้าเพิ่นบุติดป้ายใส่ี่บ่ฮู้เด้อนสัหยังอันนี้ก็เป็นตัวลายอีกตีนน้นี่นะเนี่ยอ่าตัวลาเนาะน้อยๆเนาะ ล้านี่มันเป็นพันเดียวกันครับมาตัวอตัวลาเข้ามาตอนนี้ประมาณสิบโมงเศ้าเลยนะเปิดสิบโมงเศ้าทุกมือวันจันทร์หาวันศุกร์อาบมีคนบบมีเขามาชมเลยนะสงสัยมีเท้าผู้เดียวเลยนะี่หรือว่าน่าจะมาวันถทิตจะมีคนหลายเนาะ กับบูมีสัตว์หลายปันใดเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันงัวงัวบรามันนะซื่องัวบรามันโอ้ตัวใหญ่พันใหญ่เลยเนาะเนาะหรือว่ามีมื่อใดมีคนหลายนี่นะอันนี้มื่อธรรมดาเนาะวันวันจันทร์เข้ามานี่คือบูมีคนเข้ามาเดี๋ยวจะพาเราไปเรื่อยๆ นี่มันอย่างงวาัวแคะเอองวัวแคะเป็นแบบนี้ว่ะ <c oughs> มินิสู่สวนสัตว์สวัสด <c oughs> ีมื้อมื้อไหร่มีคนหลาย <c oughs> อออันนี้มันจันนะมีจิลีเนาะ นี่เดย์นกยูงบ่แม่นว่าหน,นุกยูงอ,อ่านบึงสือมันก่อนนกอา่าไม่อย่างแคสโซวารีนกแคสโซวารีนี่เด้อพี่น้องนกแคสโซวารีเป็นนะน,นี่เบิงนน่งไกลๆคือนกยูงอยู่ไหมคอมันจะมีสีแดงเป็นเป็น,เป,นเป็นคือไกง่งวงเนาะ เอาได้เบิ่งของแปลกแหละมือนนินกแคชวอลลี่โอ้สถานที่หุ่มเย็นดีพูดยังกว้างเติบเลยยังเข้าไปไหนพูดอน่ะเนาะกว้างเติบสวนซั์นี่นะ่ะเป็นธตรมาเที่ยวอ,อยู่แล้ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มีคนหลาย ขามาฮัวทางในนี่มีสะเออ่มีสะน้าบักใหญ่เลยเดี๋ยวเขาจะพาพาเลาะสมบึงมีสัตว์อย่างเนียี่หนองนี่อยู่ในหนองนี่มีมีอย่างมีหงดั่มสัตว์มีหงดั่มโอ้โหนมเด็กไก่เห็นบ่เนาะย่านกล้องนี่จับบ่เห็นซ้ำามบิ่งทางนี้มีเงือง อาตัวเงืองตัวเงืองได้เห็นตัวเงืองอาตัวเงืองเป็นอันนี้ตัวเงืองนะเออเออโอโหหามเขาใกล้นะเออมันบริยานคนเนาะย่างมาใกล้ๆเลยแล้วมีสองตัวตัวหนึ่งฟีงแดดอยู่ นี่ได้หงดำนะหงดําอย่าเข้าใจพิดว่าเป็นหงแดงนะหงแดงริเวอร์พูลต่างหากอีกอ๋อลอยน้ำปิด,ป,ดปิดเลยลอยน้ำจุดจวดเลยหงดําหงดาพุดนะเพื่นเปิด,ปดน้ําพุให้มันอีกนะพุนพี่น้องหงดําลอยน้ำอยู่ เออตอนนี้มันขึ้นมาบกแล้วนี่ต่อมานี่ก็มานเบิงไก่ไก่บรามาวนันนี้ไก่บราม่าเป็น,นัะไรเออไก่บราม่าติแล้วก็ต่อมามานเบิงเป็นไผ่หูจักในอันนี้คางดำ ข้างดำนะคุณนะ่ะปิ๊ปปิ๊ปกะกระกะจากมันห้องเลยนะมุม,มห้องยานกล้องบ่มาคอจะขึ้นนุกแก้วนี่แหลนะเนาะขึ้นนุกแก้วนี่แหละ จะเพิ่นเขียนยู่นี่ว่านกมาคอสองตัว Những ổn định này bỏ cái gì hay bỏ tân nữa mít là cái mít tóc là lala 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 มันแหละมีทางย่างอ้อมไปได้อันนี้เด้แบกแค่อันนี้นะแบกแค่เอ้าแวเบิ่งดูแว่แบะแค่เป็นได้ไหมแบกแค่ก็ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่กว่าแบะธรรมดาอีกคิดว่าสิตัวน้อยแบกแค่ นี่สัตว์นี่อายุยืนสุดนะเต่าสุกาต้าเต่าสุกตาโอ้พุ่นน่ะ2 4 6โตพุ่นน่ะอเดี๋ยวซุมมาเบิงดูนะเต่าสุตานะ อ่าตัวปุ๊ดติเป็ดย้อนแม่นเบิดแล้วหั่นน่ะเด่แม่นเบิดแล้วเต่าว่าสิไปเบื้องนั้นโอ้บ่ไปแล้วบ่กล้าไปเห็นนกนะตัวบักใหญ่ยืดคอออกมาเพิ่นบ่ได้ใส่ตะนังกันไว้เนาะเป็นหาวเล็กคือสิมันโดดออกมาได้นะนะ แต่ย่านไปกลับออกไปทางนี้ดีกว่าแวะส้มทิวทัศน์ทางเบื้องนี้เบิ่งดูบาดนี้เบื้องอันน้องซะนี่โอ้เพิ่นเฮ็ดธรรมชาติงามเนาะแล้วก็เฮือนเพิ่นเฮือนหลังใหญ่เบื้องนี้โอ้เป็นระเบียง วยงามถ้าเขามาเที่ยวส้มอีลีบบ่บปขอเซลฟี่จักบาทกันเด้อพี่นอ้องกับน้ำผูอยู่ที่หนองสะมินิซู บ้านหนึ่งบ้านปักทา่างนี่นะเนาะแจ๋วเลย <laughs> อ่พอแล้วพอล้วอันนี้อีกแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นสนีนะสนีหรือลิงลิงกับสนีนี่ก็คล้ายคล้ขึ้นกันเนาะอาแต่ว่าสนันจะเป็นแขยนยาวๆขายาวแล้วกันโอนไปตรงเต่งตรงเต่งนี่สนี ห้ามเข้าใกล้ระไรเียหนึ่งเมตรสนีมงกุฎนะปิ๊ปปิ๊บปิ๊บ,บโดดแล้วโดดแล้วคุณน่ะนีะ่ตอนนี้มันบ่มีคูเนอะน่าจะหาคูนมันเบื้องนี้กระตายกระตาย คลิปนี้เด็กๆคือสิมักเบิงเนาะคลิปนี้พามาชมเบิงสัตว์นี่งก็ตายป๋าเยอะแยะเลยหลายแท้หลายแท้ไม่ค่อยเห็นดีเลไเนาะมันมีตะนางงานเนาะเอาถ่ายบาได้เบิงนี้มันแคบบลาอไปดอกย่ยาน บุมีเจ้าหนะ้าทีไปน้ำอันนี้ห่านเดี๋ัวนี้หานดำเห็นว่าอนนี้หานดำโอ้คอมันยาวโค้งลีนเนาะห่านดำคอมันเป็นเม็ดพนะุ่นอะคอัมยาวอา้าวกะสิบุญีอย่าลายเดี๋ยวเลาะออกไปอางขขาวมานี่ มีลานมียนต์อนจอดอย่างนี้โอ้มยนต์นแทบะ่ะเรียกว่าอันจำลองซึ่งยนต์นแท้เนาะแต่มันเป็นยนต์ยนต์นเก่าและ้ะคือสกีว่อะไรเพิ่นอมามโซไปฮเบิ่บงบอนเซ็กอินนะมาเซ็กอินอยู่ในฮอดแล้วทายหูใครอยากทายหูปนะ้เนาะเจว๋ว เช็คอิน at mini ิ o ูบมีผูพูดไยให้สังเกตุบึงยนต์ลำนี่โอ้เป็นคือยนต์ลบ่ะยนต์ส่วนตัวเลยอาจจะได้อยู่อ่หาบอลนังเนาะซีหรือหาบอลนังข้างใน โอ้สุดท้ายทางออกแวะเบิงอันนี้นกอะนกกระเรียงนกกระเรียงนะ๊บุ้๊้กุ๊บนกกระเรียงเด้กตัวหนึ่งจีเจนีดเด้ ก็มีมีอย่างนี้คือตัวใหญ่แท้หนูยักษ์อุ้ยหนูยักษ์หนูยักษ์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอตัวบักใหญ่สมกับว่าหนูยักษ์เลยนนีคุณ่ะ นอนฟิงแดดอยู่ว้าวทั้งนี้ได้สินะทั้งนี้มีหมูแคญี่ปุ่นโอ้โ oh. หมีหมูญี่ปุ่นนะมามักลืหลายหมูญี่ปุ่นพูดน,นะ อุดอูดอูดอูดปุ่นหมูแครญี่ปุ่นแล้วก็มีจิงโจ้บันนี้ตัวนี้จิงโจ้อ่าจิงโจ้ตัวนั้นยืนกีดีอยู่เนาะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวสีขาว tôi xì khà mà lại mà lại mà đi mà đi Mặt ơi, lên mà lại, lên đi, lên nhìn đi, tinh nhìn châu, xì cao. Amen duyên nè mình nèo này nèo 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 phun.